เดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้มือ hotcake demonslayer ของมิสซิริของเรานะทุกคน
มีอะไรบ้างอ่ะแนะนำก่อนอ่ะดูก่อน
มีแป้งน้ำตาลนมน้ำมันผงฟูมีไข่
ใช่ผงฟลูอันนั้นหรือเปล่าตอบไดอากอ
นี่
Diagonally.
น อ้าว ไม่รอดแล้ว ฉันเองฉันเอง
เออไข่ไก่สองฟองวัวตามด้วยนม
อ่า ได้
เย็บ
แล้วก็น้ำมันครับ
อุ้ยสวยจังอ่ะ
วานิลา
อุ้ยมือป้าเปียก
อ๋อโทษที
มีใครช่วยเช็คให้ไหมคนที่ทำ
คนที่ทำ
เอ่ยชื่อไปเลยเถอะถ้าอย่างนั้น
ฮักอยู่มีพริกด้วย
ฮะ
ไม่ใช่พริกวานิลาบีนลูก
วานิลา
แค่เป็นพริกไทยนะ
ก็ steam นะทุกคน มาถูกทางแล้วทุกคน มันเหมือนจะเป็นจริง ว้าวมาในการ์ตูนเลย นั่นแหละ ว้า
ว้าว
ว
และ
ว้าวแม่เสียง จ้าดา
ตาตา
เนยฮอตเค้กจาก Demon Slayer นะคะทุกคน มีคนโจ๊ะโอ้ น่ากินมาก
โอ้ยตึงคะแนนรวยบ้านเลยครับ
ทำไม คืออะไรนะ อืมอร่อยครับทุกคน บอกเลยว่าเมนูนี้งานฝีมืออ่านไม่ถูกอ่ะ
อืม โอ้ยเป็นคอ
มันแค้น มันแค้น อืมน้ำผึ้งอร่อยไหม
อร่อยอืมที่เก็บของพึ่งอร่อยมาก
อืม อร่อยต่อยระเบิด
ไป
ไป
ไปไป
ไปค่ะ
ไปทำ
นะ